หากมีคนเดินผ่านมากล้องก็จะแจ้งเราผ่าน Line ทันทีครับ Line Pixel All New PTZ ภาพจากกล้อง Pixel All New PTZ ที่เราติดตั้งไว้ เมื่อส่งมาที่มือถือเรา โดยเราจะเห็นเลยครับว่าใครที่เดินเข้ามาในพื้นที่หวงห้าม มาเมื่อไหร่เวลาไหน เมื่อเห็นแบบนี้แล้วสามารถโทรแจ้งตำรวจได้ทันท่วงทีเลย รับรองผู้ต้องสงสัยไม่มีทางรอดอย่างแน่นอน <laughs> แถมระบบยังสามารถแจ้งเตือนในกรณีที่กล่อง NVR ไม่ทำงานอีกต่อไป หรือกล้องวงจรปิดไร้สายณจุดใดจุดหนึ่งเชื่อมต่อไม่ได้ หรือเสียหายอีกด้วยทำให้เราตรวจสอบได้ตลอดเวลาครับว่าระบบกล้องวงจรปิดของเราทำงานอยู่เต็มที่อย่าง 24 ชั่วโมงคูณ 7 หรือไม่ Pixel All New PTZ กล้องวงจรปิดที่มีฟีเจอร์ครบที่สุดในท้องตลาดณเวลานี้ แพนซ้ายขวา หมุน เคลื่อนที่และซูมได้ และสามารถสื่อสารโต้ตอบด้วยแอปพลิเคชันได้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้ผ่าน Line ที่ @pixelscctv